สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ DNA TV กับ ARK Survival Evolved on Mobile แล้วนะ วันนี้เราจะมาจับ Therizinosaurus นะครับ นั่นคือตัวข้างหน้าของเรานั่นเองตัวสีฟ้าที่เราบอกว่าหลาย อี พี แล้วเราจับมัน ซึ่งรอบนี้เราได้คัดสรรมาแล้วแหละ เพราะตัวที่มันอยู่ตรงป่าเขตชื้นมันตายไปแล้ว แล้วก็จะมาจับตัวนี้แทน ซึ่งสีมันสวย ทำไมถึงต้องใช้ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันใกล้จะสิ้นชีพแล้วไง เพราะตอนนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์ แล้วก็เลยจะ เอ้าไม่โดนเหรอ เฮ้ยชีวิต อ้าว เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ธนูมันย้อยเหรอ ทำไมไม่โดนเลย หามุมชัยภูมิที่ที่มันได้เปรียบกัน หาชัยภูมิที่มันเข้าถึงยากแล้วได้เปรียบกัน ไปไหนวะ หาชัยภูมิกัน อ้าว อยู่ข้างหลังนี่วะ โอเค เอ้า เอาเอาลองให้มัน เออโดนสักที วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา พร้อมแทงครับพร้อมแทง มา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  อ้าว ฉลาดนะฉลาดนะ ได้อยากบงไปบวกว่ะเฮ้ย มาดิ อยากบวกครับ อยากบวกอะอยากบวกอะ มาดิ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  เอ็งมา เอ็งมา นี่แหละเขาเรียกว่าตัวแทง ตัวแทง ถ้าผมตายผมมีแผนสำรองอยู่ อ่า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 นี้ นี้เหรอ อ่า อะไรกันครับเนี่ย อะไรมันจะสลบง่ายได้ป่ะนี้ อืม ว้าวมาดูดีเทลกันสักหน่อยว่าในอาร์มันจะเป็นยังไงเนาะ เฮ้ยใช้ได้เนี่ยอืม Therizinosaurus โอเคก่อนที่เราจะจับมันนะเราก็จะมีประวัติของมันมาให้ทุกคนฟังก่อนนะ Therizinosaurus นะฮะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์เทอโรพอดที่กินพืช เทอโรพอดก็ประมาณว่าพวกไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆประมาณเนี้ย เออมันเป็นไดโนเสาร์ประมาณพันธุ์กินพืช จุดเด่นของมันคือกรงเล็บ เนี่ยกรงเล็บของมัน เนี่ยกรงเล็บที่ยาวแล้วฟันที่พิเศษของมัน เล็บของมันนั้นยาวประมาณสองเมตรมั้ง เห็นในวิกิพีเดียเขียนนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เล็บ พูดผิดพูดผิด มันคือนิ้วนั่นเองนิ้วที่ยาวกว่าสองเมตร เออ อุ้ยแต่ค่าสลบมันก็น้อยเหมือนกันนะเนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยว นู่นนู่นนู่น ลืมเอาไอ้นี่มา อุตส่าห์เตรียมแผนสำรองเอาไว้ปะโถ กะนึกว่าจะได้ใช้ซะแล้ว เออนึกว่าจะได้ใช้แผนสำรองซะแล้ว นึกว่าจะได้ใช้แผนสำรองแล้วเนาะ คือมันจับง่ายก็เพราะมันเป็นเวลหนึ่งได้แหละ ต้องไม่ต้องแปลกใจหรอกเพราะมันเป็นเวลหนึ่ง มันก็เลยจับง่ายมาก ตัวนี้อ่ะเป็นตัวที่ฟาร์มดีนะฮะ ถ้าไปดูในหลายๆช่องเขา มันก็ฟาร์มดีแหละ damage มันแรงนะ คือต้นเกมอ่ะ ถ้าต้นเกมคุณยังไม่มีของระดับนี้นี่คืออันตรายนะ ถ้าไปยุ่งกับมันนี่คือตายสถานเดียว ไม่มีประโยชน์ถ้าไปยุ่งกับมันอ่ะ เออ ก็ Therizinosaurus นะ ค้นพบฟอสซิลมันก็คืออยู่ที่ประเทศจีนแล้วก็ มองโกเลียนั่นเอง และตะวันออก และตะวันออกเฉียงใต้ เอ้ย ตะวันออกกลาง เออ ตะวันออกกลาง ยุค ยุคที่มันอยู่ก็ยุคทีเคทีเคเชียสนั่นแหละ <laughs> มันก็ยังมียุคอื่นแหละ แต่ส่วนใหญ่เขาก็บอกยุคทีเคทีเคเชียส ทีเคเชียสประมาณนี้ ทรีเคเชียสประมาณนี้ ความยาวของมันก็ เจ็ดถึงเก้า เมตร แต่ก็ อืม ในเกม ARK ก็ ไม่รู้สิว่ายาวกี่เมตร ถ้าวัดจากหางก็ราวๆสัก ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็ตัวใหญ่พอสมควรนะ เออ อันนี้มันก็นอนอยู่แหละ ต้องรอตอนมันยืนเนาะ จะได้เท่ๆ จะได้รู้ ฟันมันนี่เหมือนสัตว์กินเนื้อเลยเนาะ สัตว์ ฟันมันเหมือนสัตว์กินเนื้อมาก แต่มันกินพืชอะ อืม งงเนาะ ก็ให้มันกินไปเรื่อยๆเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีตอนที่จับมันได้แล้วเนาะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะจับ Therizinosaurus ได้แล้วนะฮะ อีกไม่นาน โอ้โห จับเป็นชั่วโมงอะ คือแบบ นี่ขนาดเวลหนึ่งนี่คือจับนานมากอะ คือแบบ โอ้โห นั่งรอแบบต้องนั่งให้อาหาร นั่งทำนู่นทำนี่เป็นชั่วโมงอะ คือนานมาก โอ้โห เดี๋ยวเรากลับฐานนี้ก่อน อืม ตัวเนี้ยมันกัด นี่ เราพวกกัน มันก็จะกำเนิดเกิดขึ้นมา พลิ้ว บอกเลย มันกำลังจะตื่นขึ้นมา มาแล้ว อึดใจเดียว ตื่นแล้ว โอ้โห สีสวยจริงๆ แป๊บนึงนะ เอาพวก อาหงอาหารให้มันก่อนจะให้มันรีเลือดแล้วเตรียมตัวลุย เดี๋ยวจะลุยตอนเช้านะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีตอนที่มันเช้าแล้วนะฮะ ไป ผมจะตัดไปอีกทีตอนเช้า โอเคฮะ เราก็ตื่นเช้ามาพบกับสไปโนหนึ่งนายนะ ที่ มันไปว่ายน้ำเมื่อกี้ ผมอยากจะสร้างคอกขังพวกเมกาโลดอนไว้ว่ะ เพราะแม่งไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย คือแบบ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยอันตรายเนี่ย เออทีเล็กก็ขยับกับเขาอีก เออเจริญบอละโยมเอ้ย มานี่ คือแบบตั้งแต่จับเดี๋ยวมันจะต้องทำกรงล้อมพวกไดโนเสาร์น้ำแล้วคือแบบ ไม่ไหวอะผมไม่ไหวจริงว่ะ คือแบบ แม่งบินมันมันมันโดนคนอื่นตีแล้วแบบมันมันลามไปทั่วเลย คือแบบ ตอนแรกจัดสัตว์แบบเป็นระเบียบหมดเลยนะ แม่งลามไปทั่วเลย เออ นี่ไง ลามไปทั่ว มานี่ ไหนดูซิ ตอนที่สัตว์ผมก็เต็มแล้วนะ คือแบบสัตว์ที่บ้านเยอะมาก เออมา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 ออกมาออกมา เราจะพาไปอาละวาดกัน ตัวนี้นะบอกเลยว่านอกจากจะจับ จับยากนะ แม่ง ยากมาก จับยากอะ พูดเลย ไม่ใช่จับยากอะ คือต้องหา ถ้าหาตัวแท้งกับมุม มุมยืนดีๆก็จับง่ายเว้ย แต่แบบ คือแบบมัน คุณเข้าใจไหมว่ามันกินอาหารทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ เออ มันกินอาหารทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือแบบ เออ อยากจะร้องไห้ เดี๋ยวเราไปแถวนู้นเนี่ย ที่มันตามความเร็วทันไหม มันยังตามทันนะเนี่ย แม่งวิ่งเร็วมาก ตัวเนี้ย ต้นเกมถ้าเกิด คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวจะว่ามันรักสงบมันก็ใช่อยู่นะ แต่มันจะไม่รักสงบต่อเมื่อคุณเข้าไปอยู่ใกล้ๆมัน ดูมันจะทำยังไง สไลด์ตาม ชิบหายละ อือ ลงยังไงให้โลกจำและเจ็บ ลงอย่างนี้ไง เอาไปแล้ว ฆ่าได้ไหมนะ เฮ้ย จริง เฮ้ย อ่ะ ดูดูดู ปึ้ง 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 จะสลบมาเนาะทีนี้ เฮ้ย อีกตัว สลบนะจ๊ะ อืม กัด โขกสับ โขกสับสับ นี่ตาย รีโหลดแม็กกัน อืม ไปจิอื้อหือจะจะมาบังอีก สาม สี่ เออ สลบระดูทรงแล้วเนี่ย เออเก็บเลเวล สัตว์กินเนื้อแม่งจะรีเลือดเร็วกว่านะ ดูทรงแล้ว โอ้โห แม่ง ฟาร์มมาเยอะเหมือนกันนั่นแหละ ทิ้ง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  พวกธนูธนูเก็บไว้กัน มันกินกัน โหรีเลือด รีเลือดช้ามากอะบอกเลย โอ้ยเพิ่มทีละหนึ่ง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ โห น้อยมาก เราว่าสามตัวยังไม่พอว่ะ มันต้อง เดี๋ยวหาไอ้ตัวใหญ่กัน หาตัวใหญ่สักตัวกัน ให้มันอาละวาดเล่น อู้ไหนขอลองดูสิความเร็วระดับนี้ จะฆ่าได้ไหม รีเลือดเพิ่งเสร็จนั่นน่ะ เจ็ด ตาย หยุดพอตัว ไหนขอดูซิค่าสลบเท่าไหร่ละ อุ้ยค่าสลบสูงพอตัวเลย อย่ามาเจอ อย่ามาเจอรุ่นใหญ่อยู่นะ ไปซัดกับจระเข้ไป ต้องไปช่วย เผื่อมันตายมา ถ้าเลื่อนเลย อุ้ย สองสามตัวเลย ไหวไหมเอ่ย ถ้าเลือดเหลือสี่ร้อยผมจะซัด ซัดกระสุนใส่รัวๆเลยนะ อุ้ย อืม นั่นแหละ สองนัด พอ ไม่เหมือนเห็นจระเข้สองสามตัวแถวนี้นะ จัดแม่งเด้ เฮ้ย เดี๋ยวช่วย เฮ้ย ลุมนี่หว่า หายละ ต้องช่วย ต้องช่วย เฮ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว เออ อุ้ย เหลือเลือด ตัวนี้แม่ง ตัวมีปีกนี่สู้ตัวนี้ไม่ได้หรอก โอเค ทำไมรู้สึก มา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  ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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  เออ โอเค โอเคครับหากเพื่อนๆจะเออสลบไปแล้ว เออกำลังจะปิดคลิปเลยปะโถสลบ โอเคมาดีที่ปลอดภัยแป๊บ หาที่ปลอดภัยกัน โอเคฮะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง DNA TV ด้วยนะครับ แล้วเราจะกลับมาทำคลิปใหม่อีกที โอเค ไปแล้วครับ บาย แล้วเจอกัน